พร้อม
ลูกพ่อกำลังจะแก้ลูกกำลังขึ้นอีกแล้ว
ทีมพี่นูนนะเอาล่างแยกมาเล่น
แตกแชมป์ไหม ยิงยิงยิงไม่เป็นไรแค่โดนมันนะ เป็นไงเป็นไง ไอ้ดีไอ้ดีไอ้บีมองว่าบีมองว่า ไอ้บีมองว่า น่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกินพี่แจ๊ค เกลียดไอ้เหี้ย
ดึงแขนกลับไม่รู้โดนอะไร
เกลียดจัดโอ้โห โดนหมดพี่แจ๊ค
ฉลับฉลับ
ต้องปล่อยบอลเนี่ย หลังเข้า
ไม่เอาได้ไงต้องเอาดิโห
กูถามมาแล้วว่าเอาว่า เออฮะฝาป่ะเอาฝาแล้วไม่ร้อนอ่ะ
แล้วมาจากไหนลูก สมุทรสาครตอนเจ็ดโมงแล้วหนูขับรถมาเองเหรอ
ใช่เลย รถว่างแล้วก็โทษเดี๋ยวมึงรออะไร ผมส่งให้พี่นูนไง
เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป
อะไรอะห้าศูนย์นะ
นี่บูบู อยากลงพี่ งั้น ก็มีคนอื่น
ไม่มีแล้ว
นี่พี่แจ็คยืนอยู่ไง
หลอดแล้วหลอดแล้ว
รีบขยับไปไหนไปเล่นวะ
นานๆเล่นทีแล้วเหนื่อย เป็นไรไม่สบาย ซิกซัดซิกซัด
โควิด
นี้ยังมีอีกเหรอไม่มีแล้ว มีปะ
มี
ไม่เห็นมีใครเป็นเลย
ก็ไม่ได้ตรวจไง ไม่ตรวจไง
เพราะแค่ตรวจก็ไม่เป็นนะ
สบาย
ฮะ
รู้สึกเหนื่อยเล่นแล้วเหนื่อย
เมื่อกี้เออ ไปดูคลิปดิ เงียบกริบเลย ทำไมกันนะ
ก็ไม่ได้อะไรนะ ฝั่งนู้นเขาเด็กเยอะมากเลย เราฝั่งเราก็ไม่ได้เล่นจริงจัง
พี่โน้ต
นะ เฉยๆ
ชอบอืมมันจะมันจะความมันจะ drop ไปครึ่งหนึ่งเลยสังเกตดิ
มันหนืดๆเราไม่รู้เราเราจะไปใส่เต็มอะไรไง
อืม มันใส่กับลมอะ มันไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าเรามันเหมือนเพิ่งเริ่มอะแต่ว่ามันก็ต้องเริ่มจากตรงนี้แหละมันจะเก่ง จะเก่งเร็วนะ มันก่อยไปก่อยไปหน่อยเกมมันก่อย
ที่ปล่อยบอกว่าปล่อยปล่อยปล่อยแบบว่า บาสเย็น ซีเรียสแต่แค่รู้สึกว่าเวลาเล่นแล้วมันหนืดแค่นั้น
อืม มันมีร้าน ร้านกันดั้มที่ นู่นโดนข่มขู่อะได้ดูข่าว
อ๋อมีมานานแล้ว
คืออะไรอะไม่เข้าใจว่ะ
มันเป็นมาเฟียเหมือนอารมณ์เหมือนกูคุมตึกอะ เป็นเจ้าของตึกมันก็ข่มขู่
มึงยังไง มึงแล้วเป็นมึงได้เป็นเจ้าของปะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
มันก็เป็นเหมือนแอบอ้างว่ารู้จักคน คุมพื้นที่แถวนั้นอ้างตัวใหญ่นี่ต้นลอยแพ้หมดแล้ว
เหรอ
แล้วไปไปกลางขนาดนั้นมีกล้องด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวนี้กลางส่งเดชนะ
อ่ะ
เออเขาก็ตัดหางปล่อยวัดหมดเลย
ออกจากที่นั่นเลย ออกไป
คงจะคงจะอยู่ไม่ได้หรอก ออกสื่อขนาดนี้คงไม่นั่นหรอก แต่ตึกนั้นน่ะแต่ตึกนั้นน่ะ
ร้านปิดไปเลยนี่
มันมาเฟียมานานแล้ว
เหรอ
มาตั้งแต่สมัยสะพานเหล็กแล้วตำรวจมันกินอยู่ข้างใน
เนี่ย มาเฟียไงอะ
ก็เหมือนกับกูเป็นคนคุมเป็นคนจัดสรรที่ว่า เออมึงจ่ายค่าที่กูมึงมีสิทธิ์ขายไม่ขายต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาอะไรประมาณนี้ ประมาณนั้น เพราะว่า ทุกอย่างมันคุมหมดไง
อืม มาเฟีย
มีมานานแล้ว ก็ตำรวจอะไรก็แดกกันเอง
อืม
พอออกสื่อก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
อืม
ตัดหางปล่อยวัด หาแดกไม่เป็น
อืม
กลางเกิน กินเงียบๆไม่เป็น อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วหมด
เหรอ
ส่วนมากจะเป็นแผ่นเกมพวกพี
เออ
สี่ พี ห้า แล้วก็ของเล่นเด็กอะรุ่นวีต้าของเล่นแบบของเล่นทำครัวของเล่น
แล้วอย่างอื่นอ่ะ อย่างอื่นไปขายในเน็ต
เออพวกโมเดล งานปั้นงานอะไรมาลงอินเทอร์เน็ตลงออนไลน์หมดเลย แล้วก็จะมีพวกรถบังคับที่ยังอยู่
อืม อ่ะ
ไม่ไม่ค่อยน่าเดินนะพี่เดินล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้ว ไปเดินมา ไม่ไม่ได้อะไรเลยสักอัน ไปเดินไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เหรอ
มันเพราะว่ามัน มันดูล้าง
อืม
เพราะมันจะมีแค่ชั้นหนึ่งสองสาม
ร้านเลิกไปพรึบเลย
เยอะ
เอาแล้วตลาดตอนคืนที่เขาวางกับพื้นเนี่ยขายดี
ของผม
เออเป็นไง
พวกนั้นไม่เคยไปเดินว่ะแต่เห็นเขาก็บอกว่า
เพราะว่าขายดีอ่ะ
ก็ขายดีนะเพราะว่ามัน
มันถูกอ่ะ
มันถูกด้วยแล้วก็
มันเหมือนว่าเป็นแบบ เหมาเหมามาแล้วมาโยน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 แล้ว
ใช่คน
ส่วนมากคนที่ไปหานี่เป็นพ่อค้า
เออคนไปหาพ่อค้าก็จะเป็นอย่างนั้น
เฮีย
ที่คืน อันนั้นอันนั้นยังไม่เคยไปเดินเพราะว่าเวลามันไม่ได้เกลี่ยเกลี่ยแบะแบะเอาแค่ให้ไม่ขาดทุนนะแค่นั้นแหละ
อืมอืม
จะเป็นส่วนอย่างนั้นก็เยอะ
แต่ไอ้พวกที่อยู่บนห้างแม่งมันรู้หมด
เออพวกนั้นมันรู้มากใช่ไหม
มันหาก็มาขายแพงหมด
แต่เดี๋ยวนี้พ่อค้าที่ว่ารู้มากก็เริ่มมานอนเฝ้าโกดังแล้วแบบตู้ลงก็ไปนอนเฝ้าไง
ทำไม ไปไปรอที่
เพื่อที่จะไปเอาก่อนเนี่ยที่โกดัง
เหรอ
เหมือนเพื่อนกูเมื่อก่อนทำโกดังหาโกดังเนี้ย
อ๋อ
มันไม่ต้องรีบเดี๋ยวนี้แม่งตีสี่ตีห้าต้องไปนอนบางทีนอนข้ามคืนเลย
เหรอ
เพื่อที่ว่าจะไปจองที่เลย
ขนาดนั้นเนี่ย
บางทีมีตัดหลังร้านตัดตัดให้พวกแบบว่ารู้จักรู้จักกันเข้าไปเอาก่อน
ประจำ
แต่ถ้าโกดังดีๆหน่อยเขาก็จะให้พร้อมกัน
ไม่ให้
อืมไม่ให้พร้อมกันหมด ก็แล้วแต่คน
กันแม่งวิ่งเปลืองรองเท้าดิ
ไม่ต้องแค่ขนาดนี้ปล่อยอะไรปล่อย ที่ได้เมื่อกี้สองสามลูกพี่ไทยก็ปล่อยโดนตบโดนไปแล้ว
ที่ใช้เขาสงสารมึงไม่อยากทำเดี๋ยวมึงร้อง
ก็ใช่ไงก็เขาปล่อยเห็นกันรู้แล้วแต่ไม่หรอกแต่ปกติกูไม่ค่อยยิงไง เขาก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่ากู
ไอ้เหี้ยเป็นสิบแต้มเกือบสิบแต้ม
เออก้ำ เขาก้ำกึ่งว่ากูจะส่งจะยิงไงปกติกูไม่ค่อยทำแต้มขี้เกียจ
แล้ววันนี้เลิกกันเร็วอย่างวะสองทุ่มเอง
กินเลี้ยงส่งเด็กนั่นแหละ
เหรอ
มันก็เลยมันมันก็ไม่น้อยหรอกเด็กมันหายนะแล้วผู้ใหญ่มีแค่นี้
เออผู้ใหญ่
เด็กสองทีมอะ
พอเด็กหายเหลือแค่เนี้ย
เด็กมันสองทีมไงผู้ใหญ่มีแค่นี้ ผู้ใหญ่มันน้อยลง
อะไรผู้ใหญ่มีแค่นี้ได้ไงไอ้การไอ้บีมก็นับเป็นเด็กแล้วถ้าไม่มาก็ไม่มีแล้ว
ก็ใช่ไงก็ผู้ใหญ่มีแค่นี้ไง
ไอ้นี่ไอ้บีมอีกอะ
เพราะผู้ใหญ่มันขาประจำที่หายไปก็
หายไปเยอะ
เยอะอยู่พี่ตั้ม
พี่ตั้มหายไปไหน
เข่าเจ็บ
เหรอ
พี่ตั้มหาย
บอมหาย
ไอ้บูมไอ้บูมก็ไม่ค่อยมาแต่ก็ยังถือว่ามาทีกับกู
เหรอ กูก็ไม่ค่อยมาไอ้บอม
มึงก็ไม่
ไอ้บอมอะ
บอมไอ้บอมหลังยอก
บอมก็ไม่ค่อยมา มาไหม
บอมเพิ่งมาวันนั้นที่เล่นของกูแล้วก็หาย
แล้วก็ไม่มาเลย โหหายเพียบเลยเว้ย
พี่ตีก็ไม่ค่อย
พี่ตีก็ไม่ได้เล่น
เออไม่ตี
ตีไปไหนแล้ววะ
กลับแล้วเอาอะไรมาให้ไอ้บ่อย
ในกลางไปเลยตัวใหญ่มา แจ็คอะแจ็คอะ
แล้วไม่มีเด็กก็ ไม่บ่อย
ยิงเลยพี่ยิงเลย แชมป์หลังแชมป์หลัง
แล้วถ้าเด็กก็หายฟิล์มฟิล์มกันไอ้บีม
สิบคน สิบสองคนผู้ใหญ่อยู่แค่เนี้ย
กูนี่ก็นานๆมาที
ยังไม่ยิงผมต้องยิงแล้วนะ
มาจริงจริงไม่เล่นขี้เกียจ
เก้าสาม
นั่งคุมบางทีอารมณ์ไม่อยากเล่นนะ
ไหนจบเลย จบเลยนะ
ขนาดได้ พี่แชมป์ไก่
มั่นใจพี่มั่นใจ
สิบคนไม่ยกทีม
แกตั้งค่ายก่อนทำการแก
เข้ามาบ่อยอ่ะ
ตั้งค่ายเลย
มาบ่อยอ่ะ
พี่แชมป์เพิ่งมาเนี่ย
เออ
เยี่ยม
แล้วก็
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หายไปสอง
สามเดือน
เออประมาณสองเดือนสามเดือน
ว้าวพี่ ไปไปไป อะไรนะดินนะ บอลไหมได้ดินะแต่ไม่ยิงนะ
พี่แชมป์เหลืออีกห้าเกมนะอย่าเพิ่งรีบเหนื่อย
พี่พี่ใจก็คึกนะเดี๋ยวนี้มาเล่นบ่อย เดี๋ยวนี้พี่ชายมาเล่นบ่อยทุกปีไม่ค่อยเล่น
มันเกมไม่หนักเลย ได้พักได้เล่นก็ก็แก๊
ไม่ไม่ดีมันด้วยว่า พี่แจ็คสมัยก่อนพี่แจ็คเอาหัวโมกเข้าเลยเนี่ย
ลงไข่มันเลยอะ มันนึกว่าพี่จะเอาบอลหรือเปล่าพี่โนน
เอาเก๊เก๊ วิ่งมาตะกี้ เห็นมึงตั้งท่าจะวิ่ง
ต้องจ่าย